วัตถุประสงค์ในการที่เราจัดกิจกรรมครั้งนี้นะฮะเป็นโครงการที่เราจะช่วยเหลือผู้พิทักษ์ป่า และเป็นโครงการที่เราจะนำคืนผืนป่าที่ถูกบุกรุกครอบครองกลับมาให้กับกรมป่าไม้และกรมอุทยานแห่งชาตินะครับหลักๆเราก็เนื่องจากสถานการณ์ การที่มีสถานการณ์ป่าไม้ที่ลดลงทุกปีนะฮะปีหนึ่ง แสนถึงสองแสนไร่ครับซึ่งเราเคยมีป่าไม้ถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกว่าล้านไร่ ปัจจุบันเนี่ยผมว่าสถานการณ์ รุนแรงขึ้นตอนนี้เราเหลือเพียงหนึ่งร้อยหนึ่งไร่หนึ่ง หนึ่งร้อยหนึ่งล้านไร่เศษซึ่งและก็มีสถานการณ์ที่ลดลงเรื่อยๆเพราะงั้นถ้าเราภาคประชาชนหรือว่า ยุวชน ไม่ลุกขึ้นมาช่วยเหลือกันเนี่ยผมเชื่อว่าป่าไม้เรา จะต้องแห้งแล้งแล้วเกิดอะไรขึ้นครับเกิดภัยแล้งเห็นไหมฮะน้ำหลากน้ำท่วม ควันพิษนะฮะซึ่งทำให้เกิดสุขภาพที่ไม่ดีนะฮะแล้วก็ มีปัญหาทางด้านสังคมเศรษฐกิจอะไรมากมายซึ่งผมเชื่อโครงการ เพื่อผู้พิทักษ์ป่านะคอนเสิร์ตครั้งนี้ที่เราจัดเพื่อเพื่อผู้พิทักษ์ป่าที่ดูแลป่านะครับ และก็ไปคืนผืนป่าให้กับประเทศไทยของเรา การช่วยเหลือผู้พิทักษ์ป่า เรียนว่าผู้พิทักษ์ป่าในการดูแลป่านั้นเราไม่ได้ใช้เทคโนโลยีอะไรมากเราใช้พิทักษ์ป่า ไปเดินลาดตระเวนงั้นเขาจะบาดเจ็บและเสียชีวิตทั้งเรื่องของการไปปราบปรามเรื่องของสัตว์ร้ายมาทำลายหรือว่าแม้ไปดับไฟป่า เพราะฉะนั้นเขาจะบาดเจ็บและเสียชีวิตเนี่ยเสียชีวิตนี่เฉลี่ย หนึ่งคนต่อเดือนเลยนะฮะอันนี้เป็นสถิติที่ทางสมาคมให้ความช่วยเหลือเราช่วยเหลือศพละหนึ่งหมื่นบาท แล้วก็ช่วยเหลือประกันอีกหนึ่งหมื่นรวมตอนนี้เราช่วยอยู่สองหมื่นบาท นะฮะและบาดเจ็บเฉลี่ย สี่ถึงห้า คนทุกเดือน ซึ่งถือว่าเยอะมากเพราะฉะนั้นโครงการของเราก็จะมีอยู่สองส่วนคือหนึ่งส่วนที่หนึ่งคือช่วยเหลือผู้พิทักษ์ป่า กับช่วยคืนพื้นที่ป่าให้กับกรมโครงการของเราจะพิเศษตรงว่าเราไม่ไปแค่ฟื้นฟูป่า เราเพิ่มพื้นที่ป่าให้กับประเทศเราที่ผมบอกนะเราเหลือน้อยมากเหลือเพียงหนึ่งร้อยหนึ่งล้านไร่เนี่ยมันไม่มันไม่ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ตามนโยบายป่าไม้แห่งชาตินะฮะ ตามยุทธศาสตร์ชาติด้านสิ่งแวดล้อมหรือป่าไม้เนี่ยต้องมีไม่น้อยกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ครับที่เราต้องจัดแถลงข่าวเพื่อให้ภาคประชาชนหรือภาคเอกชนภาครัฐเข้ามาสนับสนุน คือผมเรียนเลยว่า ถ้าลำพังหน่วยงานภาครัฐเช่นกรมป่าไม้กรมอุทยานกรมทรัพยากรทะเลและชายฝั่งจะดูจะดูแลแต่ฝ่ายเดียวไม่ได้ต้องมีภาคองค์กรอิสระหรือภาคเอกชนอย่างพวกเราเนี่ยเข้าไปสนับสนุนนะฮะผมเรียนว่าถึงจะ ทำงานได้เพิ่มประสิทธิภาพดีกว่าซึ่งกรมป่าไม้กรมอุทยานก็ก็ดูแลดีอยู่แล้วแต่มันก็ไม่พอเพราะว่า เรียนว่าเจ้าที่พิทักษ์ป่าหนึ่งคนเนี่ยดูแลตั้ง ห้าพัน ไร่ ซึ่งมันน้อยมากการถ้าภาคประชาชนหรือว่าเยาวชนของเราเนี่ยไม่เข้ามาช่วยกันปกป้องดูแลหรือเพิ่ม ประสิทธิภาพตรงนี้ผมเชื่อไม่ทัน กับการที่มีคนบุกรุกตอนนี้นโยบายของสมาคมอุทยานแห่งชาตินะเรามุ่งเน้นไปที่เยาวชนด้วย นะเรามีเครือข่าย ตอนนี้เรามีสมาชิกอยู่ หนึ่งพันหกร้อย กว่าคน นะฮะ ภายในสามปีที่เราเป็น ที่ผมเป็นนายกเนี่ยเราเพิ่มเยอะมากเพราะว่างานของเราออกสื่อไปเยอะนะฮะว่าเราทำได้จริง คืนผืนป่าได้จริง ช่วยเหลือผู้พิทักษ์ป่าได้จริงและรวดเร็ว นโยบายของของสมาคมนั้นช่วยเหลือก่อนที่ศพจะเผา นี่คือนโยบายเลยครับแล้วบาดเจ็บนี่เรามอบที่โรงพยาบาลตลอดเพราะงั้นเงินทุกบาทที่ท่านมาช่วยสนับสนุนงานคอนเสิร์ตนั้น จะ ได้บุญเยอะมากนะฮะช่วยกันนิดหนึ่งเพราะยังเหลืออีกหลายโต๊ะฮะต้องช่วยกันนิดหนึ่งงานของเรางานคอนเสิร์ตเราไม่ใช่แค่บันเทิงอย่างเดียวเราเชิญนักร้องที่ให้ความสุขนั้นแรกพี่เจเจตรินน้องมีนตราโดยเฉพาะเพลงว่าวกำลังดังมากนะฮะ แล้วน้องก็ก็น่ารักช่วยโฆษณาเราด้วยงั้นมาช่วยกันนะฮะมาช่วยกันทำให้ งานคอนเสิร์ตเนี่ยเต็มไปด้วยคุณภาพแล้วก็สนุกสนานเรามีการแจกนักอนุรักษ์ป่าดีเด่น อย่างนี้ฮะ พิทักษ์ป่าดีเด่นอย่างนี้ฮะมันมันไม่ใช่แค่บันเทิงแต่เรามีสาระ เรามีกิจกรรมที่ให้กำลังใจแก่ผู้ดูแลรักษาป่า และก็ผู้สนับสนุนงานป่าไม้ดีเด่นอ่าอย่างเงี้ยที่ท่านเป็นลูกชายท่านของเล็กกี้วีรชนด้านป่าไม้ของเราเลยครับ
ผมเองก็ในนามภาคเอกชนนะครับ เมื่อท่านนายกได้มีอุดมการณ์และปณิธานแน่วแน่ในการที่จะรักษาป่า แล้วก็ปลูกฝังจิตสำนึกให้กับคนรุ่นใหม่ อย่างน้องๆเจนซีดาราวัยรุ่นที่มาวันนี้ครับ ทางผมเองก็ในภาคเอกชนก็มาสนับสนุนเต็มที่ทั้งในเรื่องของ งบประมาณ แล้วก็ร่วมในเรื่องของการจัดงานต่างๆ เพื่อให้งานนี้ประสบความสำเร็จ เราคิดว่าเรื่องของการปลูกฝังจิตสำนึกให้กับคนรุ่นใหม่เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ เพราะว่าสมบัติของชาติเรื่องของทรัพยากรป่าไม้นี่ก็คือมรดกที่รุ่นเราจะต้องมอบให้กับรุ่นน้องๆในการรักษาต่อไปดังนั้นก็ขอให้น้องๆเจนซีนะครับ ทุกคนนะครับ มีความรักในสิ่งแวดล้อมรักในทรัพยากรธรรมชาติป่าไม้ของไทย สิ่งเหล่านี้แหละครับไม่เป็นสิ่งที่ไกลตัวเป็นสิ่งที่อยู่ใกล้ พวกเราเราร่วมกันรักษาป่าก็เพื่อตัวของเรา ครอบครัวของเราและ สังคมของเราจะได้ร่มเย็นแล้วก็มีสมดุลธรรมชาติที่มีความสุขอย่างยาวนานครับ
ทางของหน่อยนะคะที่เป็นตัวแทนรู้สึกดีใจที่ได้เข้าโครงการนี้แล้วก็น้องๆยุวชนทั้งเจ็ดคน พวกเราด้วยความที่น้องๆทั้งเจ็ดคนเป็นคนรุ่นใหม่เราก็หวังว่า ทุกๆอย่างที่ทางสมาคมให้เราช่วยทำเรายินดีที่จะทำอย่างเต็มที่แล้วเราก็หวังว่าพวกน้องๆรุ่นใหม่จะช่วย คืนผืนป่าให้กับโลกใบนี้ของเราได้ค่ะ
ผมก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆครับ ก็จะทำหน้าที่ของผู้น้อย
ดีที่สุดครับ
พวกเราก็จะเป็นทั้งเจ็ดคนครับก็จะเป็นกระบอกเสียงที่ทุกๆกิจกรรมของ สมาคมของกรม อนุรักษ์ ป่าใช่ป่า เราก็จะเป็นกระบอกเสียงคอย โปรโมทคอย สนับสนุนทุกกิจกรรมเลยครับ
มันไม่ใช่เพียงแค่คอนเสิร์ตอย่างเดียวครับ สิ่งที่ได้จัดขึ้นมาครับมันเป็นการร่วมมือจากทุกฝ่ายเลยครับ ซึ่งผมมองว่าสิ่งเหล่านี้นะครับ มันจะเป็นอีกหนึ่งกระบอกเสียงที่ทำให้ทุกคนได้รู้ว่า พวกเราเนี่ยมีความตั้งใจที่จะมาเป็นผู้และไม่ได้เพียงแค่จะเป็นการกระจายข่าวเสียงเท่านั้น แต่เรายังจะแบบลงมือทำจริง ร่วมมือทำจริงครับ แล้วก็เพื่ออนุรักษ์ป่าไว้สำหรับคอนเสิร์ตนะครับ บอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งอีกหนึ่งอย่างเลยที่พวกเราก็ตื่นเต้นมากๆครับคอนเสิร์ตจะมีใครบ้างนะครับ มี
พี่เจเจตรินครับแล้วพี่มีนตราครับผม
ใช่ครับ ก็อยากเชิญชวนทุกคนนะครับ มาร่วมกันนะครับนะ วันที่ สาม กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะครับ
สุทัศน์เหล่าหงเกียรตินะคะ เป็น ซี อี โอ ของบริษัท ดีไซน์เทรดดิ้งจำกัดนะคะ ภายใต้ผลิตภัณฑ์แบรนด์เสื้อผ้าที่เราจำหน่ายให้กับคนไทยโดยคนไทยนะคะมา สามสิบ ปีแล้วนะคะ แล้วก็วันนี้เนี่ยเราได้มาร่วมกับโครงการอุทยานแห่งชาติอีกครั้งหนึ่งนะคะ ร่วมๆกับทางกลุ่มน้องๆที่เป็นผู้พิทักษ์ป่า จริงๆเราสนใจเรื่องของธรรมชาติไหมว่าอุ้ยมันอากาศร้อนมันอะไรอย่างเงี้ย
สนใจครับด้วยความที่ว่า ช่วงนี้มีข่าว มีข่าวไฟไหม้เยอะ
อืม
เขาเขาหัวล้านอะไรพวกนี้ครับ
อืม
เลยทำให้เด็กพวกเราเนี่ยรุ่นเราเนี่ยเริ่มตระหนักถึงแล้วว่าตรงเนี้ยมันจะเป็นปัญหาที่ใหญ่มากๆในอนาคต
อืม กลัวไหม พี เอ็ม สองจุดห้า
กลัวครับทุกวันนี้คือการใช้ชีวิตของเราเนี่ย ยากขึ้นเรื่อยๆครับไม่ว่าจะเป็นอากาศร้อนขึ้นมลภาวะที่เรือนกระจกอันนี้ครับมันก็ทำให้
อืม
เขาเรียกว่ามลภาวะนี้มันเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆครับการใช้ชีวิตทุกวันนี้ของเราเลยกลายเป็นว่าออกจากบ้านก็ต้องใส่แมสก็ต้องดูแลตัวเองนิดนึงแต่ถ้าเรามองมุมหนึ่งก็ในเรื่องของป่าไม้ครับ
อืม อืม อืม
ผมก็เลยมองกลับด้วยว่าป่าไม้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งจุดครับที่มันสำคัญมากๆก็คือป่าไม้เท่ากับหนึ่งชีวิตเลยเพราะว่าเราใช้ชีวิตอยู่กับป่าไม้ส่วนใหญ่มาก
อืม ค่ะ
ถ้าลองสังเกตกันดีๆนะครับใช่เป็นจุดเริ่มต้นเลยก็ว่าได้ครับ
ค่ะนี่แหละเราก็เลยแฮสร่วมกับทาง NPAT หรือว่าสมาคมอุทยานแห่งชาตินะคะ จึงได้ร่วมกันนะคะที่จะ สนับสนุนโครงการคืนฟื้นฟูป่าประชาร่วมใจ รวมทั้งจัดตั้งกองทุนสวัสดิการให้กับ สมาคมอุทยานแห่งชาตินะคะ เพื่อช่วยเหลือเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่า จริงๆอ่ะพี่เคยไปเดินป่าเนี่ยนะไปเดินกับผู้พิทักษ์ป่าอ่ะคนหนึ่งอ่ะให้ทายว่าเขาดูแลป่าประมาณกี่ไร่ คนหนึ่ง ทายถูกร้อยไร่
ได้เลยครับ
ห้าพันถึงหมื่นไร่
โอ้
แล้วเขาแบกเป้กันอ่ะนะคะแบกเป้กันสามสี่สิบกิโล และอาหารไม่ได้มีเยอะนะ เพราะว่ารายได้เขาก็แค่ เงินเดือนทั่วๆไปใช่ไหมคะทีเนี้ยไอการที่วันนี้แฮสได้นำเสื้อเนี่ยนะคะที่พวกเราสองคนใส่นะคะมีแขนสั้นแล้วก็แขนยาวเป็นไงใส่สบายไหม
สบายครับรู้สึกแบบ
นะคะ คือวันนี้จริงๆอากาศอบอ้าวเนาะแต่ว่าเราคือใส่อย่างเงี้ยสบายเลยยังไม่มีเหงื่อเลอะเลยอ่ะนะคะเสื้อนี้นะคะทางแฮสได้นำมามอบให้กับทางสมาคมอุทยานแห่งชาติเพื่อจัดหารายได้เข้ากับกองทุนนี้นะคะเพราะว่าผู้พิทักษ์ป่าของเราเนี่ยคือบุคคลสำคัญนะคะที่เขาสามารถรักษาผืนป่าให้กับพวกเรานะคะอยากจะบอกว่างานนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่
ดี
การที่เราเป็นแค่ตัวแทนเนาะแต่เราอ่ะได้คืนบุญคุณได้ตอบแทนบุญคุณให้กับแผ่นดินนะคะเพราะว่าแผ่นดินนี้เนี่ยเป็นแผ่นดินไทยเป็นแผ่นดินที่บรรพบุรุษของเรานะบุรพมหากษัตริย์ของเราเนี่ยได้ร่วมกันรักษา ไว้ให้พวกเราอ่ะตั้งแต่รุ่นบรรพบุรุษเราเกี่ยวเนื่องมาจนถึงรุ่นเราเพราะฉะนั้นเนี่ยแผ่นดินต้นไม้ทุกต้นอยากให้พวกเราช่วยกันดูแลนะคะแล้วก็เงินรายได้ทุกบาทนะคะแฮสไม่ได้หักเลยนะคะในวันที่สามกรกฎาคมเรามอบให้กับทางสมาคมอุทยานแห่งชาตินะคะเพื่อนำไปดูแลเพราะว่าบางคนผู้พิทักษ์ป่าเนี่ยค่ะเสียชีวิต นะคะแล้วเขาเป็นหัวหน้าครอบครัวนะเราลองนึกซิว่าหัวหน้าครอบครัวเสียชีวิตเนี่ยนะคะทางกองทุนสวัสดิการนะคะอุทยานแห่งชาติเนี่ยก็ได้มอบให้ทันทีเลยนะคะเรียกว่าเสียชีวิตในตอนนั้นเราก็มอบให้เลยไม่จำเป็นต้องรอเอกสารอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะเพราะว่าเรามีทีมงานที่ ให้ความร่วมมือกันอยู่ในแต่ละจังหวัดนะเพราะฉะนั้นก็อยากขอบคุณทุกๆคนและก็อยากเชิญชวนทุกๆคนนะคะให้มาร่วมกันในโครงการคืนฟื้นฟูป่าประชาร่วมใจนะคะแล้วก็เพื่อเพิ่มสวัสดิการให้กับ ผู้พิทักษ์ป่านะคะซึ่งเขาดูแลป่าให้กับพวกเราแล้วก็ทำงานหนักมากจริงๆออกป่าทีนึงสิบห้าวันสามสิบวันนะคะเรามี inspiration มาจากการที่จริงๆแล้วป่าเนี่ยไม่ได้แค่ดูแลพวกเราเนาะแต่ดูแลระบบนิเวศทั้งหมดนะคะสัตว์สงวนหรือว่าสัตว์ป่าทั้งหลายเนี่ยก็คือเป็นส่วนหนึ่งของระบบนิเวศที่จะทำให้เกิดความสมดุลชีวิตเราก็จะสมดุลและก็สมบูรณ์ค่ะ นะคะด้วยการอุดหนุนและเริ่มต้นกับสินค้าของสมาคมอุทยานแห่งชาติร่วมกันกับแฮสค่ะท่านที่สนใจนะคะแล้วก็อยากจะ มีส่วนร่วมแล้วก็ได้เริ่มต้นในการที่จะ อนุรักษ์ป่าด้วยกันหรือคืนฟื้นป่าด้วยกันนะคะอยากจะแนะนำว่าถ้าซื้อบัตรวันนี้นะคะหรือว่าก่อนวันงานนะคะ ในการในการที่จะเข้าชมคอนเสิร์ตคุณเจเจตรินแล้วก็ทางคุณมินตราเนี่ยในวันที่สามกรกฎาคมนะคะท่านจะได้รับกระเป๋านี้ทันทีเมื่อชำระณตอนนี้เลยค่ะนะคะแล้วกระเป๋านี้มีจำนวนจำกัดนะคะเป็นกระเป๋าผ้าแข็งแรงไหม หนาไหมคะลองให้โชว์ให้หน่อยดิหนาไหม หนาไหมรู้สึกยังไง แน่นหนาไหมนะคะแล้วมันมีข้อดีคืออะไรคะ
คือด้วยความที่เป็นกระเป๋าผ้าคือตัวนี้มันเป็นคอตตอนนะครับซึ่งตัวนี้มันจะแข็งแรงและทนทานและใช้งานได้จริงด้วย
เราไม่ต้องไปใช้ถุง
ไม่ต้องต้องต้องใช้ถุงพลาสติกเลยครับ
ไม่ต้องไปใช้ถุงพลาสติกนะคะก็เป็นการช่วยอนุรักษ์ไปทางด้วยแต่ไม่ทันมีโอกาสเข้ามาร่วมในงานคอนเสิร์ตนะคะแล้วก็อยากร่วมกันกับเฮสก็สามารถอุดหนุนเฮสได้นะคะเฮสก็มีสินค้าจำหน่ายอยู่แล้วก็รายได้ส่วนหนึ่งนะคะของการจำหน่ายทั่วประเทศเราก็นำมามอบนำสนับสนุนให้กับสมาคมอุทยานแห่งชาติเช่นเดียวกันค่ะ
ใช่ครับใช่ไหม
คอนเสิร์ตที่ยิ่งใหญ่เป็นปีที่สามแล้วนะ เราจัดเป็นปีที่สามรับรองคุณภาพความสนุกสนาน และการได้บุญกุศลอย่างยิ่งที่เราจะช่วยเหลือผู้พิทักษ์ป่า และนำคืนผืนป่ามาสู่ประเทศไทยนะ พบกันนะฮะโรงเบียร์เยอรมันตะวันแดง คืนวันที่สามกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซื้อบัตรได้ที่ตามรายละเอียดข้างล่างนี้นะฮะของที่อยู่ที่สมาคมนะ เรามีเบอร์โทรมีเว็บไซต์นะ สั่งจองได้ รับรองสนุกแน่นอนครับ ขอบคุณครับ
คอนเสิร์ตเพื่อผู้พิทักษ์ป่าและคืนผืนป่า เฮ้